ครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซีครับพร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ และในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับของหนุ่มสาวนะครับหรือว่าชาวราศีนะครับพฤษภนะครับหรือนะครับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนนะครับจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม นะอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของ ลัคนาของราศีพฤษภนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปนะครับดวงชะตานะครับของท่านที่เกิดในราศีพฤษภ นะครับ ประจำเดือนมกราคมนะครับ ปีหน้าเลย 2564 เลย ปีหน้าฟ้าใหม่ครับมาดูกันเลยครับนะครับ ว่าดวงชะตาในเดือนมกราคมเนี่ย ที่จะถึงเนี่ยครับ ดวงชะตาของหนุ่มสาวหรือว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ขออนุญาตสลับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ก่อนนะครับ เราจะมาคุยกันเหมือนเดิมครับการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพครับของชาวราศีพฤษภ นะครับ คุณณัฏฐ์ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในการสลับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่พร้อมกันเลยนะครับหยิบไพ่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ6แล้ว เอาละครับได้ไพ่ครบแล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดไพ่นะครับแล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ครับย้ำอีกหนึ่งครั้งครับเป็นดวงชะตานะครับของหนุ่มสาวหรือว่าชาวราศีพฤษภนะครับหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนนะครับถึง 19 พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็เป็นดวงนะครับเป็นดวงนะครับ ในเดือน มกราคมนะครับของหนุ่มสาวหรือว่าชาวราศีพฤษภมาดูครับว่ามีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างครับในเดือนมกราคมนี้ คุณเริ่มจากการงานก่อนนะครับการงานนะครับของคนที่เกิดนะครับ ในช่วงของราศีพฤษภแต่ว่านะครับเดือนมกราคมนี้ยังเป็นช่วงที่การงานยังต้องมีการต่อสู้อยู่นะครับยังต้องมีการแข่งขันอยู่มากทีเดียว นะครับแต่ด้วยความอะไรความอึดความถึกแล้วก็อดทนนะครับของชาวราศีพฤษภก็จะสามารถจัดการนะครับจัดการผ่านพ้นไปได้แล้วก็อาจจะมีความโดดเด่นมากนะครับในเรื่องในกลุ่มงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับด้านการต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็อาจจะมีการเลี้ยงงานสังสรรค์เยอะสักนิดนึงนะครับในกลุ่มของการงานนะครับก็อาจจะมี ไม่รู้ว่าต้องเดินทางไปกินเลี้ยงกับบริษัทหรือว่า อะไร กับบริษัทคู่ค้าหรือเปล่าบริษัท partner ด้วยกันหรือเปล่าก็อาจจะมีการพวกนี้อยู่นะครับมีการสร้างสรรค์งานในพบปะพูดคุยในการเจรจาเกี่ยวเรื่องของการงานซึ่งเยอะสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับสำหรับ การงานนะครับของท่านที่เกิดในราศีพฤษภการเงินบ้างครับการเงิน ของท่านที่เกิดในราศีพฤษภแต่ว่าต้องระวังเกณฑ์การใช้จ่ายนะครับจากรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหัน ยังต้องระวังอยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับไม่รู้มีเกณฑ์ที่ต้องซ่อมอะไรหรือเปล่าซ่อมบ้านซ่อมรถหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งซ่อมตัวเองด้วยนะครับ ต้องระวังอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งอาจ ถ้าเป็นสาวๆชาวราศีพฤษภอาจจะอยากนะครับ อาจจะอยากทำสวยก็ได้นะครับทำศัลยกรรมในช่วงต้นปีเลยก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับเราดูว่าครับสำหรับ เรื่องของการเงินนะครับของสาวหนุ่มสาวราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องว่ายังมีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามีเกณฑ์ต้องจ่ายตังค์อยู่มากทีเดียวในเดือน มกราคมนี้นะครับอาจจะยังต้องระวังอยู่แล้วอาจจะเป็นรายจ่ายที่นอกจากรายจ่ายประจำ หรือว่าเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันด้วยนะครับ ดูสุขภาพกันบ้างสุขภาพของหนุ่มสาวราศี เบื้องต้นตอบว่าแข็งแรงดีทีเดียวนะครับแข็งแรงมากเลยเอาสมมติตอบว่าสตรองทีเดียวแต่ว่าถ้าคุณจะเตือนต้องระวังเรื่องของเกี่ยวกับขา นะครับเกี่ยวกับขาอาจจะมีการปวดขาไหม ปวดขาเจ็บขาได้หรือว่าไปเดินชนเตะ สะดุดหกล้มอะไรก็ได้ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บในช่วงขา ช่วงเข่าได้ช่วงนี้ยังต้องระวังอยู่เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องของสุขภาพนะครับกับราศีพฤษภการงานการเงินสุขภาพและคราวนี้ความรักบ้างครับมาดูกันบ้างความรักของ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภดูเป็นไงบ้าง ความรักท่านที่ยังโสดอยู่นะสำหรับหนุ่มสาวที่ยังโสดแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เลือกเยอะสักนิดนึงนะครับคุณอาเชื่อว่าอาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบแหละแต่ว่าหนุ่มสาวราศีพฤษภอาจจะไม่ชอบเขานะอาจจะขอเลือกก่อนละกันอาจจะยังไม่ชอบอาจจะยังไม่ถูกใจก็ได้ นะครับแล้วก็ที่คือหนุ่มสาวราศีพฤษภอาจ ถ้ายังไม่มีใครมาชอบเนี่ยอาจจะต้องลดนะครับต้องลดนะลดความเก่งลงนิดนึง <laughs> ลดความเก่งของตัวเองลงนะครับลดความเชื่อมั่นในตัวเองลงสักนิดนึงนะครับก็จะช่วยส่งเสริมเสน่ห์มากขึ้นแล้วแนะนำครับแต่งตัวอาจต้องให้สวยเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับก็จะช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามได้เช่นกัน นะครับแล้วก็ท่านที่มีแฟนแล้วถ้ามีแฟนแล้วบ้างล่ะก็เหมือนเดิมครับต้องเพิ่มนะครับเพิ่มการแต่งตัวสักนิดนึง เพิ่มการแต่งตัวให้ดูเปรี้ยวขึ้นสักนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้อาจจะดูเบื่อๆนะเบื่อเบื่อเซ็งๆกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเสริมดวงล่ะราศีพฤษภ นะครับในเดือน มกราคมนี้ครูณัฏฐ์แนะนำนะครับให้ทำบุญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ต้องต่อเติมซ่อมแซม หรือว่าบูรณะก็ได้ วัดก็ได้ครับ เช่นเขาก็มีการสร้างวัดใหม่บูรณะวัดโบสถ์เจดีย์อะไรก็ได้หมดเลยครับสามารถร่วมบุญได้ในการซ่อมแซมสิ่งนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเสริมนะครับจะเสริมก็คุณแนะนำครับต้นปีเลยนะครับ ไปสักการะครับสักการะ หลักเมืองครับ ศาลหลักเมืองนะครับประจำจังหวัดที่ท่านอยู่จังหวัดไหนสามารถนะครับไปขอพรที่จังหวัดนั้นได้เลยนะครับก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของ หนุ่มสาวนะครับหรือว่าชาวราศีพฤษภให้ดีขึ้นได้ในเดือนมกราคมนี้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปนะครับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ก็ จบเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปนะครับถ้า รับฟังของตัวเองแล้วยังอยาก ฟังในคลิปอื่นๆต่อไปในของราศีอื่นๆต่อไปก็เดี๋ยว รอติดตามได้เลย นะครับมีจนครบเลยครับทั้ง12ราศีเลยนะครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปนี้นะครับพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ